เรามาดูต้นน้ำ น้ำตกตาดทอง นี่ฝายต้นน้ำน้ำตกตาดทองนะครับ
ให้มันท่วมศาลาตรงนั้นพร้อม
นี่นะครับ ครับอันนี้ทีมงานจิตอาสานะครับพัฒนาน้ำตกตาดทองวันนี้มาทำอะไรครับ
มาเปิดน้ำให้นักท่องเที่ยวครับผม
อ๋อ
เราจะเปิดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์และวันเสาร์อาทิตย์
ครับผม
นะครับวันจันทร์อังคารเราก็ปล่อยให้ล้นธรรมดา
เพราะว่าช่วงนี้ฝน
ตอนกลางคืน
มันขาดช่วงเนาะ
ครับผมตอนกลางคืนเราก็ปิดไว้เลยไม่ให้มันไหล
ฝนไม่ค่อยมา เพื่อบริหารจัดการน้ำนะครับ
นะครับเพื่อ จ้าจ้าจ้าครับ
บริหารจัดการน้ำอ๋อ แต่ฝายก็ค่อนข้างมีอายุนะครับแล้วก็
อาวุโส
ก็มีชำรุดต้องปรับปรุงนะครับ มาซ่อม
มัน
ฝายนี้เนาะ
สงกรานต์สิเล่นน้ำได้เลยเพราะว่าสามารถเปิดได้จากคลองน้ำเลยคลองของบ่อแล้วก็
ที่ประตูเปิด อ๋อตรงนี้มันเฮ็ดมีได้บ่นี่มันใส่มีได้บ่
ตื้นเขิน มันหั
อ๋อ
วเข้าเจ้าก็เลยเอาดินมาถมคบข้างหน้าไว้
ครับ
แต่ถ้าหน้าแรงเนี่ยเขาเอาไมคโครมากวาดออกแล้วก็มาบริหารจัดการใหม่ทีนี้มันก็สิเปิดได้
ครับ
นะครับเปิดได้ เปิดขึ้นมาได้ปั๊บเนี่ยน้ำก็จะจากข้างล่างเลย
ครับ ครับผม
ปากตัวนี้ ผมไม่น้ำเลยครับตั้งแต่ฝนตกมาเป็น2 อาทิตย์ผมไม่น้ำเลย